แม่นบ่
บาดตัว พุ่นน่ะ บ่เลิก เบิ่งลักตุ่มก็ฮู้ตัวเลิกบ่เลิก
โอ้ย ถือหอยแมงดา
ฮะ
แมงดา
แมงดาก็ถูกด้วย
ไป
อ่ะ
ล้างไอ้หมุนใส่นี่มัน ล้างสุดท้าย โอ้ยโอ้ยอิหยังนี่มันอยู่เนาะ
หมานโอ้ยหมานอีหลีนั่นล่ะ
ตัวนี้
แมงดาก็ได้สอง
จ้ะเปิดหลาย
โอ้ได้ครัวบักใหญ่เนาะ
แม่นเพิ่นออกเบิดเนาะจ้ะสวัสดีค่ะ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจ้ะก็ได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องมายามตุ่มเด้อจ้ะมื้อนี้ในวันที่12
มกรา
มกราคม 2567จ้า
ครับผมสวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับพาพญาแม่ใหญ่ FC เบิร์ดสุขุสุคนครับผมมายามตุ่มครับผมมื้อนี้กา เปลี่ยนไม้เป็นพิกัดครับผมมาบ้านสังหอมเนาะน้องเพื่อนเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
น้องนี้มาครั้งแรกเนาะจ้ะ
ครับผม มาหลุนมาชมน้ำลุงน้ำหลานครับสิมานบ่
ไปจ้า
ไปครับใส่ไว้แต่หมู่บ้านเนาะน้องเพื่อนเนาะ
แม่นจ้ะ
ไป
กบ
กบบ่น้องเพื่อน
แม่นจ้ะ
เอา ถึงกบเด้อครับนี่โอ้ยมานเลย เอา มามาฮุบฮุบฮุบ
ถือกบ
จกอันนั้นเนี่ยกินเนี่ย
น้ำเหนือดิ
หอมเหงื่อมาจัก ล้างแรกก็ถือกบเนาะ ถุงกระจกมาเบิ่งเบิ่ง
เจ็ดละ
บ่ได้เอาถุงแยงมาเด้อบาดนี้
เออแม่นอีหลี
เฮ็ดจังไดเนาะบาด
โอ้ย
เอาใส่ตุ่มไว้ก่อนบ่
ตัวบักใหญ่
ล้างนี่ โอ้ถือ
แม่กับเต่า
ให้กับเต่า
โอ้ยมีตัวงาม
ตัวงามๆเนาะ มาเทเบิ่ง
ออกเบิดบ่
ออกออก
เหงื่อก็บ่หยัง
เงียบ่ยังแสดงว่าออก
มาสวยบ่หรือออกเป็นเมื่อคืน ห่ำก็บ่หยังเนาะ
แต่ว่าตัวงามเนี่ย
ตัวงาม
ตัวเหลื่อมๆครับผมบู๊ยไป
ตัวแม่
เพื่อหลังนี่
เมจิลี
แมงกับเต่า
แมงกับเต่า
มามา ฮุบฮุบ
ตัวงามอยู่จ้ะแต่ว่า คือสิแม่นออก
ออกละ
ตุ่มบ่ถือแงวเนาะ
มันแก่มือใหม่อยู่
พุ่นน่ะ
ตัวงามอยู่ หอมกลุ่มเลย พี่จะได้
โอ
พุ่นนะ
้
มานอยู่ ตัวงามเนาะ
แม่นจ้ะมันสิตรงแถบเหลือง
พุ่นนะ พุ่นนะ ไปเอาไปที่ แก่มือใหม่อยู่
ต้องเอาตุ่มน้อยมาใส่เนาะจ้ะ
แม่นครับ เอาออกแน่เหงื่อนี่
เอ้ยตัวงามแฮะ
เป็นไงหลัง
บ่ถือ
ถือ3-4ตัวเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้โห
เอาตุ่มมาบ่ถือแม่
อ๋อบ่เป็นหยังแก่มือใหม่
แก่อีหลีนั่นแหละ เอา
ตัวงามของตัวงามแฮงเนาะ
จ้ะ
ไป
ปลา
ปลาเค็งบ่
แม่น
ก็จังเหลืองๆเนาะ
ปลาเข็ง
นี่เบิดเลย
บ่ออกเจาะ ปักเด้บาด
บักหลังเพิ่นแหล้วปลาเค็ง จกออกเอาก็ได้ต้องเพชรพื้อออก พื้อตุ่มเพิ่นแล้วก็จกออก
เฮ็ดจั่งซี้ก็ได้
ออกอยู่บ่ข้าหลังเด้อ เค็งหน่อย พอดีหมกพอดีปี ลุ้นกันต่อครับ เป็นจั่งใดหลังนี่ คือบ่
เหยื่อเกี่ยงตับ
เหงื่อเกลี้ยงตับ จังมาใหม่
แม่น ออกแท้
จั่งใดก็ฮู้ว่าออก แรงว่าน้องเพิ่น จั่งใดหลังนี่คือจังเห็นสีบ่อนๆ
บ่ แม่นบ่
นั่น บาดโถ่ พุ่นน่ะ
มีแต่ตัวแม่ตัวเทิกบ่มีเลย
เอาตุ่มเขาเป็นตัวแม่อีหลีรอ
แล้วก็
ตัวงามอีหลีเนาะ
แม่นจ้ะแล้วก็บ่มีตัวน้อยเนาะ
งามเลยปะ แต่ละอีแม่ลังนี่
โอ้ยเหงื่อเสีย กบอีกอ้าย
หึ
กบ
คม <laughs> เอา
นะ เอาเหงื่อออกก่อน
นี่ออกกบมีกบด้วย
ตัวบักใหญ่
เอาบ่ต้องทอกแล้วตัวนี้ อีหยังหัวนะ โอ้ ไป
ออกซะแม่ ถอก
ถอกแม่งออกบ่ ออกมาของหัวเนาะ นี่แขวดีแต่เพิ่นนี่
นี่ มองออก
เอาออกซะเสียดาย จับกบไว้ ระวังเต้นลงน้ำเด้ ที่กบก็เป็นเนาะ
ท้องเลย ก็ได้ออม
มัดไว้มัดไว้มัดกบไว้เลย มาแน่นะ
ไปหอ
ไปหอดจังแก่ออก
ดรถก่อน
บ่เลิก เบิ่งลักตุ่มก็ฮู้ตัวเลิกบ่เลิก
โอ้ย ถือว่าแมงดา แมงดา
แมงดาก็ถูกด้วย
ไป
อ่ะ
ล้างไอ้หมุนใส่มัน
ว่าเพิ่นมีหนวดหนาเนาะ
<laughs>
อ้ายใส่มีหนวดหนาก็โหลด
พูดนะ
คือคนแมงดาพุ่นน่ะ
ได้ละ มาลงซ้ำ
จกเอาก็ได้แมงดา
ตัวผู้
ตัวผู้จ้อย
ขนาดบริสอนเนาะจ้ะ
คนหมานน้องเพื่อน
เนาะ
เอา นั่น
เติมกัน
โอ้ย ไข่แน่ละได้นี่ไข่แน่ละได้นี่ ไปกินกันต่อครับ
แล้วก็เค็งหันออกอยู่
<laughs> ยังอยู่บ่
<laughs>
รู้คือแดดแต่
เหงื่อเสีย
เนี่ยเสียคือหลัง
หลอนเบิดเนาะจ้ะ
ร้อนแน่
คือจะเป็นเพิ่นนี่แหละ แม่นี่แหละ
ถืออยู่นี่ หลอนลังได้ก็หลอน
เหงื่อร้อนไปตึงเงิดแฮะ
เอามา ตัวงามแห้งแม่
แม่ บ่มีตัวผู้ มีแต่ตัวแม่อะ
แบบมาสอนปีกายเนาะ มันหม่นเนาะ
ใช่ล่ะคือบ่ลง
ลงมันขาดปลาเข็ง
แม่นบ่
นี่ปลาหยัง
ตัวเขากะ หูน้อย ยิบลัดเบิดบ่
ค่อยๆเอาออกก็ได้ดอก บ่ฟ้าวหลาย
ใช่ โอ
แม่งละงาม
้ยแมงละงำใหญ่
ปล่อยทิ้งซะ มันก็ขัวใช่ไหมกับเต่าบ่
แซ่บ
แซ่บบ่ ดีนะ
ตัวงามเนาะจ้ะ
ไปปิดปิด จะได้ลังนี่
หลังสุดท้าย โอ้ยโอ้ยอิหยังแมงดากระตือ ถือเอียน
แมงดาบ่
แม่น
ไอ้ม่อนนี่เด้อครับนี่
บู
ผู้เพิ่นมีหนวดนาคนั่นล่ะเอาไป
แมงดา
ปิด เอาหมุน
ได้ของหอม
ของหอม
สองตัว ยังจังบ่ออก
บอกแล้วขาเพิ่นเนาะ
นั่นไปเลยปล่อยเลยเนาะ เอาอยู่บ่
เอาเพิ่นไปโลดเพิ่นสิไปไส เพิ่นก็ไปลงน้ำนั่นตัว
บ่เอาดอก
ฮะ
บ่เอา
บ่เอาบ่
บ่ ตัวน้อย
บ่
มันสิเอาบ่
แล้วแต่เอาไป
โอ้ยกำลังถือตัวผู้
เอาไปให้ลูกชายก็ได้ว่ะ ไปปิดไว้ไปเอา พูดพูด
เจอละ
พูด ซาวมือซาวขี้ดินก่อน ซาวขี้ดินเนี้ยแห้งเด้อย่าไปเอาขี้ดินเปียก ซาวขี้ดินแห้งยังวะเออ คุบโลดบาดนี้
บ่คุบดอก อย่างนี้จ้ะ
กบหอยไว้ครับผม
สอง
สองตัว
อีกสองตัว
เอาออกมาบ่ แต่ว่าอย่าปล่อยเด้
<laughs> บ่เลยแหละ
มาสิถือไว้ให้ก่อนตัวหนึ่ง นี่
นี่ตัวที่สอง
มาสิจับให้กบป่าเนาะดำปื้อๆเลย
แม่นะตัวนึง
ดำครับผม คือเหมือดแต่เนาะกล่องนี่เนาะ
เหมือนบ่ ออกแล้วบ่ ตัวนี้คือจั่งสีใหญ่ๆกว่าตัวนั้นเนาะ
ทั้งตัวแม่ทั้งสองอยู่
อิหยัง
กบ
คือหัว
เบิ่งข้างมัน
อุ้ย
เอ้า
สองตัว
เทตัวนั้นใส่บ่นี่ เทได้บ่ เทใส่ เทปลาใส่
หมานอยู่เนาะ
หมาน โอ้ย หมานอีหลีนั่น แมงดาก็ได้สอง
จ้ะ เดี๋ยวค่ะ จ้ะ ก็ได้เวลากลับบ้านเด้อจ้ะ สรุปผลงานจ้ะ
ครับผม
ก็ถือว่าโชคว่าหมานอยู่เนาะจ้ะ หาอยู่หากินมื้อนี้เนาะ
ครับ
ก็ได้แมงดาสองตัวจ้ะ
ครับ แมงดาสอง
กบสองเนาะจ้ะ
ตับเต่าได้หลายบ่
แม่น ซ่า หลายเติบ หลาย
โอ้ ได้ขัวบักใหญ่เนาะ
แม่น เพิ่นออกเบิดเนาะจ้ะ <laughs> เหยื่อหลอนเบิดทุกหลัง แต่ว่ามาสวย มายามสวยจ้ะ
ครับผม
เพิ่นก็ออกนี่เบิด
แม่นครับ
หรือว่าเอาตุ่มมาบ่ถืกแนวก็แม่นเนาะ
แม่นครับ
จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าแหน่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ ที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผม ขอบพระคุณทุกๆ คอมเมนต์ครับผม ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับผม ก่อนสิอำลาพาจากกะขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ครับผม มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ ให้อายุมั่นขวัญยืน อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆ ครับผม อำลาพาจากแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ